สวัสดีครับ พบกับ AKP Custom Wheel นะครับ วันนี้มีล้อยางครับ ของใหม่มานำเสนอครับ ประกอบส่งลูกค้าครับจากเกาะล้าน เป็นล้อ Oasis ครับ ขนาด 20 กว้าง 12 นิ้ว Offset -51 นะครับ ล้อใหม่นะครับ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ รัดกับยาง เอริโวครับ เอริโวดอก MT ดอก MT นะครับ ผลิตปี 2022 ครับ เป็นรุ่น Lock Tag MT นะครับ แก้มจะสวยๆ เหมือนลายเสือชีต้า ดอกก็จะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลย ล้อใหม่ครับ ใช้งานดีใช้งานปกติเลยนะครับ ใส่ถ่วงให้ 4 ล้อเลย นี่ครับ สภาพสวยๆ จับคู่กับยาง จับคู่กับแม็ก สวยๆครับ นี่ครับ 35 นิ้ว กว้าง 12.5 R20 นะครับ มาตรฐานครบถ้วนครับ ผ้าใบ 10 ชั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจล้อยางใหม่สไตล์อเมริกาก็ ติดต่อได้ที่ AKP Custom Wheel ครับ 0969956499 นะครับ ID Line ก็ 0969956499 ครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศครับ หรือว่านัดรับก็ได้ครับ จะมาที่ร้านก็ได้ครับ ย้ำนะครับของใหม่ ล้อยางใหม่ขอบ 20 นะครับ ราคา 49,000 บาท นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ